สวัสดีครับ คุณอยู่กับผมอีกหนึ่งตอนนะฮะ กับ Fix My W หนึ่งสองหก ก็ Channel ที่จะมาปั้นรถ W หนึ่งสองหก S Class ให้มันสมบูรณ์ไปเลย ไม่รู้จะทำได้จริงหรือเปล่า แต่ว่าผมพยายามอยู่นะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นคือตอนนี้ผมจะพามาดูพวงมาลัยไม้ของผม ผมถอดเลยครับตัว AMG steering wheel ขนาด สามร้อยแปดสิบ มิลนะเนาะเอ่อเส้นผ่าศูนย์กลางนะครับ ถอดออกมาแล้วเพื่อที่จะใส่ตัวทดแทนลงไปก็จะเป็นพวงมาลัยไม้ผมไม่ทราบว่ายี่ห้ออะไรนะ แต่ว่าตัวพวงมาลัยอ่ะมันมีคำว่า made in Italy อยู่นะครับ ผมเข้าใจว่าต้องเป็น โอ อี เอ็ม สักเจ้าหนึ่งทำให้นะฮะ แต่เอกลักษณ์ของพวงมาลัยลายไม้อันเนี้ยมันมีเอ่อเอกลักษณ์ที่น่าสนใจคือหนึ่งเนี่ยโซนที่เราใช้กริปเนี่ยมันเป็นหนังนะครับ หลังจากนั้นเสร็จปุ๊บไอ้ด้านบนกับด้านล่างของมันเนี่ยเป็นไม้นะ แล้วก็เป็นไม้ลายวอลนัทตามที่ผมได้ทำลายไม้ให้กับรถของผมไปนะครับ ซึ่งเป็นอะไรที่แบบตรงสเปคอะเอางี้ดีกว่านะ แล้วทีนี้เนี่ยเอ่อมันมีคลิปทองด้วย มีคลิปทองอยู่บนซ้ายบนขวาล่างซ้ายล่างขวานะครับ แล้วตรงกลางเนี่ยแป้นแป้นแต่เนี่ยเป็นทรงแบบโมโม่นะ เป็นแป้นแต่กลมๆนะครับ แล้วก็มีเอ่อมันฝังอยู่บนไม้นะฮะ ซึ่งเป็นไม้จริงนะ ไม้จริงลายวอลนัทเหมือนกันนะครับ พอมันมาอยู่ในตำแหน่งของเอ่อด้านหน้าพวงมาลัยปุ๊บเนี่ย มันทำให้รถรู้สึกแบบอุ่นขึ้นมากเลยอะนะครับ หมายถึงว่ามองไปเนี่ยตั้งไม่ว่าจะนั่งอยู่ทางคนนั่งหรือคนขับเนาะ มันรู้สึกว่ารถมีแต่ไม้ รถดูรวย หรือรถดูหรูหรารถดูแบบเฮ้ยย้อนยุคมากเลยนะครับ ผมผมชอบ feel นี้นะ ทั้งทางที่เข้าใจว่ามันไม่สปอร์ตเท่าทรง AMG แต่หรือว่ากูแก่แล้ววะ คือมันแบบถูกใจอ่ะลายไม้อ่ะ เออ ไม่เคยรู้สึกอย่างนี้มาก่อนเลย <laughs> นะฮะ ทีนี้เนี่ย เอ่อ อย่างที่เห็นในวิดีโอนะครับ มันค่อนข้างจะมีความคลาสสิก แล้วมันก็ลงตัวกับภายในของผมมากเลย เพราะว่าผมอยากจะให้ภายในคันนี้ออกมาแบบในคอนเซปต์ที่แบบอบอุ่นแล้วก็หรูหรานะฮะ หรูหราเนี่ยมันก็อาจจะเป็นวัสดุไม้กับทองใช่ไหมครับอบอุ่นเนี่ยคือสีเบาะตัวเนี้ยนะครับ เป็นสีเบาะที่ผมชอบมากๆเลย มันมันจะออกแบบครีมครีมเบจเบจมันจะเบจแต่มันก็แบบเบจแบบน้ำตาลน้ำตาลนะนะครับ ถ้าใครเห็นก็จะพอนึกออกใครเล่นรถ Benz รุ่นนี้ อ่า ดับเบิลยู หนึ่งสองหก ก็จะพอนึกออก ทีนี้ก็เป็นเรื่องของราคานะครับ ผมได้ราคาพวงมาลัยอันนี้มานะครับ จากญี่ปุ่นนะฮะ บิดมาจาก Yahoo Japan ที่ราคา เจ็ดพัน กว่าบาทนะครับ ก็ถือว่าแพงไหมก็ ไม่ถูกอะนะฮะ ไม่แพงเกินไปกับสภาพที่ได้เนาะผมรู้สึกว่ามันมีเอกลักษณ์ดีแล้วก็ไม่มีใครเหมือนนะครับ บางคนก็อาจจะชอบแบบนี้ บางคนอาจจะไม่ชอบเลยนะ แต่ผมชอบมากก็เลยอยากจะแบบ เอาเป็นว่าชอบมากจนใส่แทน AMG ได้อะเอางี้ดีกว่านะครับ เพราะฉะนั้นแล้วถ้าใครชอบสเต็ปนี้นะฮะก็ลอกได้เลย ไม่หวงนะครับเอ่ออย่างไรแล้วก็ตามนะครับ อย่าลืมกด subscribe ให้ผมด้วยนะครับ Fix My W หนึ่งสองหก Channel ที่จะชวนคุณปั้นรถเก่าโดยเฉพาะเบนซ์แก่ๆนะครับ Benz Classic W หนึ่งสองหก นะครับ แล้วเดี๋ยวเราเจอกันตอนหน้า สวัสดีครับ